ฮัลโหลกราบสวัสดีด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพลอยใสอีกแล้วกับช่อง PS Channel นะคะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกมสาวถ้ำสาวใจเหมือนเดิมวันนี้พกตัวมา 2999 นะคะ เลขสวยงาม วันนี้ขออนุญาตซื้อ free spin รัวๆกันไปเลย วันนี้อยู่กับช่วงเวลา bonus time เหมือนเดิมนะคะขออนุญาตไหลนอกกันไปก่อนเขาเรียกว่าล้างหน้ากรงล้างหน้าเกลือนะคะล้างหน้าเกลือกันไปก่อนเลยละกัน 10 การหมุน และเดี๋ยวค่อยไปซื้อ free spin ทีเดียวให้จุใจกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากพกทุนมา 2999 ใช่ไหม ขอแตกหลักหมื่นก็พอแล้ว <laughs> รุ้นกันต่อรุ้นกันต่อวันนี้ขอให้มานะคะ จะเน่าเฟะหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะปังปุริเย่เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไหนๆเราก็มาเจอกันแล้วนะจ๊ะไปต่อหมุนสุดท้ายนะคะ หมุนสุดท้ายนะคะ และเดี๋ยวเราไปซื้อ feature free spin กันเลย มาจัดไป30 บาทซื้อไป 1,500 บาทนะรุ้นต่อจะได้ scatter 5ตัวหรือเปล่า ไม่มาได้4ตัวได้10การหมุนนะคะรุ้นกันต่อนะจ๊ะสาวถ้ำเกมที่ใครก็รู้ดีอยู่แล้วว่า มันไม่ค่อยแจกนะคะ แต่วันนี้มันจะแจกหรือเปล่านะ มาเกมในตำนานเลยนะเกมนี้นะจ๊ะไหลต่อรุ้นต่อ มาวายมับเข้าให้แล้วยังไงคูณ6คูณ คูณ8คูณ8คูณ8นะคะ ยังไม่ได้ใช้ <laughs> ไปรุ้นกันต่อนะคะ ตอนนี้ โอ้ยมับเขาให้588 บาท ไหลต่อเคสวยเค และยังไงไหลต่อแบบนี้ขออย่างเดียวเลย มาเหอะคอมโบมาสวยๆสะสมตัวคุณไปตัวเขียวมาแบบนี้ เอ้ย มาดิครับจัดมาสวยๆหวานเจี๊ยบเลยทุกคน โอ้โห ยังมีไหลเชี่ยวอยู่ไหลต่ออยู่แบบนี้เคมาไหมเอ้ยเทมาสวย และยังไงมาต่อโอ้โห สุดจัดนะคะ 3,300ลงทุนไป 1,500 แตกมา 3,000 กว่านะคะ ได้กำไรมาอยู่นะคะ ประมาณ 1 เท่าตัวนะจ๊ะคุ้มอ่ะ คุ้มสุดเลยทุกคน ไป วันนี้คูณ28 จะได้ใช้หรือเปล่า หลังจากนี้ ไหลทิ้งไหลขว้างเหรอ เอ้ย หมุนสุดท้าย step เดิม โอ้ย step เดิม หมุนสุดท้ายชอบไม่แจกไม่จ่ายนะจ๊ะไม่เป็นไรตอนนี้กำไรมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ไปที่ bet 40 บาทนะคะและก็หมุนล้างหน้าเกลือเหมือนเดิม 10 การหมุนเหมือนเดิม และเดี๋ยวไปซื้อ feature free spin กันเลยละกันนะคะ ใครนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเล่นเกมไหนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ลองมาดูเกมเก่าๆกันบ้างนะคะ เอายังไงยังไงล้างหน้าเกลือจะเข้า scatter เลยเหรอ มาไหม มาหรือเปล่ามาไหมเอ้ยไม่มานะโอ้โหไม่ทันได้เบรกกันเลยทีเดียวนะคะไม่ผ่านมาให้เห็นเลย ไปหมุนสุดท้าย ไม่มาซื้อกันเลย 2,000 จัดไปจวดเข้าให้4ตัวเช่นเดิม10การหมุนนะคะรอบนี้จะปังปีหน้าหรือจะปังปุริเย่มารุ้นกันต่อรุ้นกันต่อ10การหมุนนะคะ เริ่มต้นจากตัวคูณ2นะขอได้ combo รัวๆสะสมตัวคูณแล้วก็มับเข้าให้แบบใหญ่ๆนะคะแตกแบบเบิ่มๆไปเลย มาเจมาไอ้น้ำเงินมาดอกนี้นะคะไหลต่อหรือเปล่าโอ้ยสีม่วงมาและเคมาดอกนี้ไหลต่อคูณ12ตัวเขียวมาคูณ12นะคูณ14เอ้ยคูณ14ไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าได้ใช้คูณ12ตอนนี้ลงทุนไปที่ 2,000 ตอนนี้ได้กำไรมาไม่ได้กำไรดิ ได้ทุนกลับคืนมา 1,000 กำไรเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันนะคะขอเบิ่มๆดอกใหญ่ๆสักทีตอนแบบว่าตัวคูณเยอะๆนะอ่ะไปต่อ คูณ16แล้ว คูณ16แล้วแม่ แม่จ๋า <laughs> มาไหลต่อหรือเปล่าอุ้ย10มาและยังไงเอ้ยคูณ20แม่เจ้ามาหรือเปล่า รอบนี้ขอแตกสักหลักหมื่นก็จะพอกันแล้วนะจ๊ะไม่อะไรมากไม่ได้หวังมากเอ้ยแต่ถ้าม่วงมาโอ้ขออะไรได้อย่างนั้น เอาดิ สุดจัดนะซิปปากไปหนึ่งที ซิปปากไปหนึ่งที 9,640 บาท ได้อยู่นะได้อยู่ที่แปลว่าได้นะคะได้จริงๆนะทุกคนนะอ่ะไหลต่อคูณ24แล้วนะหมุนสุดท้ายเจมาสวย288 บาทเอ้ยและรอลุ้นเข้าฟรีในฟรีฟรีในฟรีไม่มาจะแล้วโอ้ยแต่ตามเป้าหมายนะขอหลักหมื่นได้หลักหมื่นจริงทุกคนวันนี้พกทุนมา 2,999 ตอนนี้กำไรเท่าไหร่ดูกันเอาเองละกันนะคะ14866 เลขสวยงามเหมือนเดิมนะคะอ่ะพอกันก่อนเลย12124นะคะรอบเมื่อกี้เราแตกมานะคะทุกคนจ๋าพอก่อนเลยละกันนะคะใครที่ชื่นชอบนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนใครที่สนใจอยากเล่นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ขออนุญาตลากันก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ